สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับคลิปนี้พามาดูหน้างานที่จังหวัดนครนายกนะครับเป็นงานขุดบ่อด้านท้ายที่นะครับแล้วก็เอาดินมาถมด้านหน้านะครับซึ่งความสูงของดินที่เราจะถมนะครับประมาณ1.90 เมตรถึง2.40 เมตรนะครับระดับความสูงนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับต้องการให้เราบดอัดทีละชั้นนะครับก็คือบดอัดทีละชั้นละ50 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เลือกด้วยว่าอยากได้รถบดอัดที่เป็นล้อหนามนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อหนามนะครับบดอัด5รอบนะครับก็คือในแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะย่ำเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังวนไปวนมาจนครบ5ครั้งนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับกว่าจะบดอัดเสร็จนะครับเพื่อให้มันเกิดความแน่นนะครับเมื่อแน่นเสร็จนะครับเราก็จะถมอีกชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับชั้นละประมาณ50 เซนติเมตรนะครับซึ่งเราก็จะทำการ ให้ระดับกับ รถไว้นะครับกับคนขับรถไว้นะครับ ให้ระดับไว้แบบนี้นะครับเขาก็จะถมให้ได้เท่าสีที่เราฉีดนะครับแล้วก็บดอัดพอบดอัดเสร็จนะครับแล้วก็ ถมต่อนะครับ ส่วนด้านในก็จะถม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณเท่าตัวกำแพงบ้านนะครับระยะของ ตัวโคกตรงนี้นะครับ พอๆกับกำแพงบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อด้านหลังนะครับว่าขุดเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขุดบ่อถมที่ด้านหน้านะครับขุดหลังมาถมหน้านะครับใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับคือบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับลูกค้าเขาต้องการที่จะทำเป็นบ้านพักนะครับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับจะทำบ้าน นะครับเขาก็เลยต้องการจะให้เราถมแล้วก็บดอัดให้แน่นนะครับเพื่อที่จะได้สร้างบ้านต่อได้เลยนะครับเราก็มีบริการรับบดด้วยนะครับใครที่ สนใจนะครับก็อยากให้เราไปขุดบ่อนะครับแล้วก็ถมดินแบบนี้นะครับอยากได้ความแน่นนะครับก็ดูคลิปนี้แล้วก็ติดต่อเรามาได้นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับใครอยู่นครนายกก็เข้ามาดูผลงานได้นะครับที่นี่นะครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนายร้อยจบลนะครับถ้าจะเข้ามาก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ ก็อันนี้นะครับเรามีบริการรดน้ำนะครับเอามา ราดเพื่อดับฝุ่นนะครับเพราะว่าตรงนี้ฝุ่นมันเยอะนะครับแล้วก็มีบ้านคนนะครับข้างๆนะครับเราก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนจากฝุ่นนะครับแต่ถามว่า ยังมีฝุ่นไหมนะครับต้องบอกว่ายังมีอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับฝุ่นวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่ว่าเราก็พยายามนะครับที่จะราดน้ำบนทางนะครับอันนี้ก็เราให้ดูนะครับให้ดูการทำงานของเรานะครับว่า เรามีการ ที่จะ เข้ากับพื้นที่ข้างๆยังไงนะครับเพราะว่า รู้แหละว่าเราก็รบกวนเขานะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับในการวิ่งดินนะครับการวิ่งดินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของฝุ่นนะครับเรื่องของเสียงรถบรรทุกนะครับแล้วก็พยายามนะครับที่จะ ป้องกันเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยกับชาวบ้านนะครับเขา ก็ดีนะครับเขาก็คุยกับเราดีนะครับเราก็ขอความร่วมมือเขานะครับว่าเราเข้ามาทำตรงนี้นะครับเราจะพยายามนะครับให้เดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับที่เราทำการขุด นะครับความลึกของบ่อชั้นนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร นะครับเราก็จะขุด ใส่รถนะครับแล้วก็ไปถมทิ้งด้านหน้านะครับ ก็มันก็จะมีน้ำโผล่ออกมาหน่อยนะครับ ก็เราก็พยายามนะครับที่จะขุดให้ได้ลึกนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราก็บอกกับลูกค้าแล้วนะครับว่า ถ้ามันเจอน้ำนะครับเราอาจจะลึกไม่ได้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเป็นไปตามสภาพของพื้นที่นั้นๆนะครับเพราะว่า เราเองกลัวเจอชั้นล่างเนี่ยเป็นกะทินะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเราก็ขุดได้นะครับ อันนี้เราก็เปิดชั้นแรกให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราเปิดชั้นแรกให้หมดนะครับด้านนู้นเปิดให้หมดนะครับเปิดหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการฟักอีกชั้นหนึ่งลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะลึกลงไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นละ step step นะครับแล้วก็เดี๋ยวเว้น berm ตรงนี้เข้าไปอีก2เมตรแล้วก็ค่อยขุดให้ลึก นะครับอันนี้ก็จะเป็น คันบ่อนะครับตรงนี้เราก็เว้นชานไว้2เมตร นะครับเว้นชานไว้2เมตรแล้วก็นี้ก็เป็นคันบ่อนะครับรีด slope อะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับรีด slope แน่นเลย นะครับแน่นนะครับ รีดให้แน่นนะครับเดี๋ยวพาดูข้างบน อันนี้ก็จะเป็น หลังคันนะครับหลังคันบ่อ นะครับให้ดูนะครับว่า เรียบร้อยแบบไหนนะครับก็คือหลักการทำงานของเราก็คือเราจะใช้ปูนนะครับโรยแล้วก็รีด slope นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่ออกมามันก็จะเป็นรูปเป็นร่างนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดูละเอียดนะครับบางคนเขาไม่ได้มาทำแบบนี้นะครับมันก็ได้นะครับอยู่ที่ฝีมือคนขับนะครับแต่ว่าเราต้องการให้งานมันออกมาเร็วนะครับโดยที่คนขับเขาก็ไม่ต้องมากะนะครับเพราะฉะนั้นโรยปูนเลยพอโรยปูนขาวนะครับคนขับไม่ต้องมากะนะครับงานก็จะออกมาเรียบร้อยนะครับซึ่งหลังคันบ่อตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็สูงประมาณ1.50 เมตรนะครับแล้วก็ slope ลงมาแล้วก็เป็นอันเนี้ยนะครับเป็นคันเหมือนกันนะครับที่ลูกค้าเขาจะเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ริมนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคันกว้างประมาณ1.50 เมตรสูงนะครับประมาณ50เซนติเมตรนะครับจากพื้นนี้นะครับก็คือจากพื้นนี้สูงขึ้นมา50เซนเป็นคันอันนี้นะครับแล้วก็มาเป็นคันบ่อนะครับแล้วก็ slope ลงไปแล้วก็เป็นชานพัก2เมตรแล้วก็เป็นบ่อ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคันบ่อนะ คันบ่อ ซึ่งคันบ่อนี้กว้างประมาณ2เมตรจริงๆนะครับถ้าใครมีพื้นที่กว้างๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำคันบ่อให้ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ลูกค้าเขาอยากได้อย่างนี้เองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่กว้างๆเนี่ย แนะนำให้ทำใหญ่กว่านี้เหตุผลเพราะอะไรนะครับเวลาที่เราจะ วันข้างหน้าเนี่ยเราไม่รู้นะครับวันข้างหน้าเราอาจจะมีการมาปรับเปลี่ยนหรืออะไรเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้รถแมคโครเนี่ยมันสามารถเดินเข้าได้สัก3เมตรเนี่ย หรือวันข้างหน้าเราอยากจะปรับแต่งพื้นที่อยากจะถมเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับมันก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะว่าคันเราใหญ่นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคันเล็กๆเนี่ยนะครับมันก็ข้อเสียก็คือเวลาวันข้างหน้าจะทำอะไรเนี่ยรถมันเข้าไม่ค่อยได้นะครับรถใหญ่มันเข้าไม่ได้อาจจะเข้าได้แต่รถเล็กนะครับมันก็จะ มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่ได้จะมาทำอะไรแล้วนะครับคิดว่าเราไม่ได้จะทำอะไรแล้วจริงๆก็ ประมาณนี้ก็ได้นะครับคันประมาณ2เมตรนะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นบ่อเดี๋ยวเราก็จะขุด ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับขุดลึกลงไปเรื่อยๆ จนได้ความลึกที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เป็นคันบ่อเดี๋ยวให้ดูคันบ่อของเรานะครับก็อันนี้ก็เป็นการแต่งคันบ่อที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ถมดินนะครับข้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็ จะส่งงานคือเวลาการทำงานของเรานะครับเราจะทำงานเป็น step นะครับแล้วก็การจ่ายเงินของเราเนี่ยนะครับเราก็จ่ายเงินกับลูกค้าเป็น step คล้ายๆกับการสร้างบ้านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคันบ่อนะครับที่ตรงนี้นะครับได้วิวภูเขานะครับลูกนี้นะครับสวยมากเลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวเขาทำ พื้นที่ปลูกบ้านนะครับส่วนข้างหลังก็เป็นบ่อเก็บน้ำนะครับบ่อเก็บน้ำ นะครับอันนี้เราก็ให้ดูคันบ่อ นะครับแล้วก็รอบๆบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็ทำนากันอยู่เลยนะครับเป็นที่นานะครับตอนนี้คือ รอน้ำนะครับเดี๋ยวพอมีน้ำเข้ามาเนี่ยเขาก็จะทำนากันนะครับด้านหลังก็เป็นสวนป่านะครับมีทั้งต้นไผ่ไม้ป่าไม้พยุงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับข้างหลังนะครับวิวดีนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีการทำรั้วทำอะไรนะครับแล้วก็บ่อเก็บน้ำนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำนาด้วยนะครับที่ตรงนี้นะครับก็ครบวงจรเลยนะครับเป็นบ้านสวนนะครับสำหรับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราเอามาให้ดูภาพบรรยากาศนะครับในการทำงานนะครับ ก็เป็นงานขุดบ่อเพื่อเอาดินไปถมทำโคกด้านหน้านะครับแล้วก็ภายในพื้นที่เนี่ยก็จะทำเป็นคันล้อมนะครับแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรนะครับเป็นบ้านสวนเกษตรนะครับบ้านพักตากอากาศด้วย นะครับก็ใครที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ ก็หรือใครอยากจะเข้ามาเที่ยวชมนะครับหน้างานแปลงนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก ทางให้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.